เข้าสู่ช่วงที่ 3 ของชั่วโมงเงินนาทีทองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่คุณปิยลักษณ์ ลักษณ์ประธานพรเนี่ยน่าจะหนักใจมากที่สุดครับ กว่าจะไปสัมภาษณ์ SME เล็กคิดใหญ่ตอนนี้มาได้ คุณปิยลักษณ์ใช้เวลา 3 เดือนในการฟิตกล้ามเนื้อทั่วทั้งร่างกาย ธุรกิจนี้จะเป็นธุรกิจอะไรบอกได้คำเดียวครับว่าเห็นแล้วผ่อนคลายแบบสุดๆ และไม่ต้องไปไกลครับ อยู่ใจกลางเมืองนี้เอง ติดตามได้ในช่วง SME เล็กคิดใหญ่เลยครับ
อากาศร้อนแบบนี้ก็ต้องนึกถึงอ่างอาบน้ำนะครับ วันนี้ผมก็เลยพาคุณผู้ชมมาดูธุรกิจออนเซ็นนะครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ยไม่ใช่ที่ญี่ปุ่นนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยพอนึกถึงออนเซ็นปุ๊บก็ต้องนึกถึงที่ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมฮะแต่ว่าเนี่ยมาตั้งในเมืองไทยแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนแบบนี้เนี่ยก็ต้องมาผ่อนคลายกันหน่อยนะครับ แม้ว่าอุณหภูมิเนี่ยโอ้โห 40 องศา น้ำที่ผมแช่อยู่ตอนนี้นะครับ ร้อนพอสมควรเลยแต่ว่าได้เรื่องของสุขภาพนะครับ ที่สำคัญธุรกิจนี้นะฮะเจ้าของเป็นคนไทยด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสบายไหมครับ
สบายครับ ดีมากเลย
หลังจากที่ไปแช่น้ำร้อนมาแล้วเรียบร้อยนะฮะต้องบอกเลยว่าโอ้โหอุณหภูมิในร่างกายเนี่ยมันพลุ่งพล่านมากๆเลยนะฮะทีนี้ต้องมาคุยกันเรื่องของธุรกิจนี้แล้วล่ะเพราะว่าถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่กับทางเจ้าของธุรกิจนะครับคุณเพชรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ธุรกิจแช่น้ำร้อนออนเซ็นยูโนโมริ
ครับผม
ตั้งมานานเท่าไหร่แล้วครับ
เราเปิดบริการมาประมาณ6เดือนแล้วครับ
ครับนานประมาณ6เดือน
เพิ่งเริ่ม ประมาณ6เดือน
เพิ่งเริ่มแต่ว่าดูเรื่องของการตอบรับเนี่ยดีเหลือเกินนะ
เพิ่งเริ่มครับ ก็เราก็ได้รับกระแสตอบรับทั้งจากคนไทยแล้วก็คนญี่ปุ่นแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติค่อนข้างดีนะครับในช่วงแรกถึงแม้ว่าจะเป็นธุรกิจค่อนข้างใหม่สำหรับคนไทย
ครับ ครับ อืม
นะครับแต่ก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดี
ไม่ใช่แค่เฉพาะคนต่างชาตินะคุณผู้ชม
ครับผม
แม้แต่ที่อย่างทางเนชั่นเองนะครับหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยก็มาที่นี่เหมือนกันคนไทยก็มาหมดเลย
อ๋อเหรอฮะโอ้โฮ ดีครับ
ถือว่าเพราะว่าถ้าเกิดดูแล้วเป็นครั้งแรกใช่ไหมของออนเซ็น
สำหรับออนเซ็นสไตล์ญี่ปุ่นถือว่าเป็นครั้งแรกของเมืองไทย ครับผม
ทีนี้มองเห็นถึงแนวธุรกิจนี้ได้ยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วเริ่มต้นจากความชอบส่วนตัว
ครับ
จากกลุ่มเพื่อนๆกันที่เคยไปประเทศญี่ปุ่นเคยไปใช้บริการออนเซ็นที่ญี่ปุ่นแล้วเราก็ชอบกันแล้วก็เห็นประโยชน์ที่คนได้รับจากน้ำร้อนนะครับแล้วเราก็โอ้โหเห็นแนวคิดว่าทำไมเมืองไทยมันไม่มีของดีๆแบบนี้บ้าง
อืม อืม
ก็เลยคิดว่าเราน่าจะ เริ่ม ลองทำกันดูว่ามันจะทำได้ไหม แล้วก็นี่ก็คือเป็นที่มาของยูโนโมริออนเซ็น
ครับ
คือเริ่มจากความชอบล้วนๆฮะ
โอ้โฮแต่การทำนี่ก็ผมว่าน่าจะยากพอสมควร
ไม่ง่ายไม่ง่าย <laughs> ไม่ง่ายครับ
เพราะว่าต้องหาแหล่งเรื่องของน้ำวัตถุดิบที่แบบว่าตรงกับที่ญี่ปุ่นด้วย
ครับ ครับอันนั้นก็ไม่เชิงทีเดียวคือเรื่องของวัตถุดิบเรื่องของน้ำเนี่ยจริงๆแล้วเมืองไทยมีทรัพยากรธรรมชาติน้ำที่ดีดีอยู่แล้วไม่ได้ด้อยไปกว่าประเทศอื่นเลยในโลกนะครับในแง่ของน้ำแร่น้ำร้อนแต่ว่าเพียงแต่ว่าโน้ตฮาวในการเอามันมาใช้
ครับ อืม ครับ
นั่นต่างหากที่เรายังไม่ค่อยได้นำมาใช้กันคือไม่ว่าจะเป็นวิธีการ ดูแลกระบวนการในการ
ครับ
อาบน้ำวิธีการในการ แช่น้ำและก็ประโยชน์ที่แท้จริงจากการแช่น้ำเนี่ยเรายังไม่ได้ถูก
ครับ
เหมือนกับ educate ให้กับคนทั่วไปในเมืองไทยนะครับก็เลยทำให้มันไม่ได้รับการนิยมหรือว่ามันไม่ได้เกิดการพูดถึงกันมาในที่ผ่านมานะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าทางเราก็เห็นว่ามันมีประโยชน์แล้วก็สิ่งเหล่านี้มันน่าจะเป็นการบอกต่อได้มันน่าจะคนน่าจะให้การยอมรับได้
อืมแล้วแหล่งน้ำร้อนชั้นดีของเมืองไทยอยู่ที่ไหนครับ
โอ้มีหลายที่ฮะเมืองไทยนี่โอ้โหเราศึกษามาเนี่ยจริงๆแหล่งน้ำร้อนประเทศไทยนี่มีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นมีทุกแทบทุกภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคเหนือ
ครับ
ภาคตะวันตกนะครับอย่างภาคใต้เนี่ยจังหวัดระนองก็ถือว่าเป
ครับ
็นน้ำแร่ที่ขึ้นชื่อเลยดีกว่าของเมืองไทยนะครับ
อืม
จังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรีไม่ว่าแล้วก็เชียงหม่งเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยก็มีน้ำแร่ชั้นดีนะครับเราก็พยายามที่จะศึกษาสิ่งเหล่านี้แล้วก็ลอง
ครับ
เอามาใช้ที่นี่ดู
และตอนนี้ผมก็อยู่กับทางคุณเชนนะครับ supervisor ของที่นี่นะฮะยูโนโมริออนเซ็นนะครับเดี๋ยวเขาจะพาไปดูกันว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ โอ้โหที่นี่ถือว่าดูธรรมชาติน่าดูเลยสวยงามมาก
ใช่ครับผมใช่ครับแล้วที่ข้างนอกนะครับก็เป็น
ฮะ ครับ
reception area นะครับผมแต่ว่าเข้ามาที่นี่บริเวณนี้ก็คือออนเซ็นแล้วครับผม
อืม ครับ
แล้วเราจะมีกาแฟแต่ไม่ใช่บริษัทเรานะครับก็จะมีกาแฟแล้วก็ที่นี่นั่งได้เหมือนกันนะครับผม
คือมีบริการครบวงจรตรงนั้นมีร้านอาหารด้วย
ร้านอาหารด้วยแล้วก็มี facial treatment ด้วยนะครับผม
ก็คือทำเป็นพื้นที่ครบวงจรมีทุกอย่างแต่ว่าในส่วนของเราเองเนี่ยก็จะมีทั้งตัวของออนเซ็นแล้วก็มี
ใช่ครับ ออนเซ็น ครับผม
เมนจะเป็นในเชิงของชาด้านบน
Massage ด้วยครับผมใช่ครับผมจะมีไทยอโรมาแล้วก็ประคบด้วยนะครับผม
ใช่ ครับ อืม
แล้วที่นี่จะเป็นgarden area นะครับก็ ดูธรรมชาติมากแล้วก็เราทำเหมือน เซนนะครับผม Zen garden เหมือนญี่ปุ่นเลยครับผม
ครับ อืม
แล้ว lighting ของเราก็คือไม่ใช้ไฟเยอะนะครับ
ครับ
ก็ใช้เป็น natural light มากกว่านะครับจะทำให้มันยูโนโมรินะครับยูโนโมริก็คืออาบน้ำในป่าธรรมชาตินะครับผม
อืม อืมแต่ว่าพื้นที่นี้เนี่ยก็จะห้ามดูเหมือนจะแยกเป็นสองส่วนด้วยกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม อันนี้ก็คือฝั่งผู้หญิงนะครับแล้วที่นู่นก็คือฝั่งผู้ชายนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก่อนเข้ามานะครับผม ของผู้หญิง
อืม
ผู้หญิงทั้งผู้หญิงผู้ชายก็มียูกะตะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าของผู้หญิงจะเป็นสีน่ารักกว่านะครับ
ครับ
จะเป็น
อืม
ลายแบบนี้ครับผม แล้วก็อันนี้ก็คือ มัดนะครับผม
ครับ
แล้วก่อนเข้ามานะครับจะมีผ้าเช็ดตัวเล็กผ้าเช็ดตัวใหญ่แล้วก็ของผู้หญิงจะมีdisposable underwear ด้วยนะครับ
ครับ
ครับใช้ครั้งเดียวก็ทิ้งเลยก็สะอาดนะครับผม
อืม อันนี้ครอบคลุมทั้งหมดเลย ค่าบริการทั้งหมดนี่450 บาท
450 บาทไม่จำกัดเวลาครับผม
รวมพวกผ้าชุดอะไรพวกนี้หมดเลย
ใช่ครับผมใช่ครับ
ไม่จำกัดเวลานะฮะอ่ะโอเคอย่างนั้นลุยเข้าไปดูกันเลยฮะ
ไม่จำกัดเวลานะครับ ครับ
บรรยากาศธรรมชาติน่าดู
ครับ
นะฮะใช้ธีมของไม้หมดเลย
ใช่ครับผมจะเป็นธรรมชาตินะครับผมแล้วก็เพราะจริงๆแล้วเราทำ
ครับ
natural มากกว่า
ครับ
ก็ใช้ไม้นะครับ จะไม่ใช่หรูๆแล้วก็มีทองมีอะไรสักอย่างนะครับผม
อืม อื
จะทำให้รู้สึกสบาย
ม
แล้วก็อยู่ทำให้คนญี่ปุ่นรู้สึกอยู่บ้านนะครับ
ครับ อยู่บ้านขนาดผมเป็นคนไทยยังมีความรู้สึกว่าผมเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่ครับผม <laughs> ครับผมครับขอบคุณนะแล้วอันนี้ก็คือบริเวณออนเซ็นนะครับผม ก็ที่นี่ก็คือที่อาบน้ำนะครับแล้วก็จริงๆแล้วออนเซ็นจะไม่ใช่สำหรับอาบน้ำนะครับผมจะต้องอาบตัวให้สะอาดก่อนนะครับ
ครับ อืม
เราจะมีแชมพูจะมี conditioner ให้นะครับผมจะไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลย ถ้าสบายๆก็มาเลยครับได้เลยครับผม
ครับ เดี๋ยวบางทีคนไทยอาจจะเข้าใจผิดมาถึงปุ๊บถอดเสื้อผ้าลงน้ำเลยไม่ได้ไม่ได้
ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ครับเพราะออนเซ็น
ต้องทำความสะอาดล้างตัวก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับต้องออนเซ็นสำหรับแช่อย่างเดียวนะครับ
อืม
จะไม่ใช่อาบน้ำนะครับผมจะ
ครับ อ๋อฮะ
อาบให้สะอาดก่อนนะครับ แล้ว บ่อนี้ก็คือออนเซ็นจริง ๆ เลยครับน้ำแร่มาจากกาญจนบุรีนะครับ
ครับ
ทุกสัปดาห์เราเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็
อืม
จริงๆแล้ว system เราก็ทำให้เหมือนสระว่ายน้ำนะครับผมแต่ว่าจะเร็วกว่า 2 เท่านะครับรีไซเคิลตลอดเวลานะครับผมจะ
ครับ อืม
สะอาดสะอาดกว่าสระว่ายน้ำเยอะเลยครับ
ครับ พอเห็นแต่ละส่วนชัดเจนแล้วนะครับต้องถือว่าเป็นสถานที่ที่น่าสนใจเลยทีเดียวแล้วก็น่าที่จะมาใช้บริการมากๆเพราะถือว่ามีครบถ้วนสมบูรณ์
โอ้ขอบคุณครับ <laughs>
นะฮะ ทีนี้ต้องมาพูดต่อแล้วล่ะเรื่องของทางด้านธุรกิจ
ครับผม
นะครับคือการลงทุนลักษณะแบบนี้เนี่ยเชื่อว่า ตอนนี้เป็นการลงทุนของทางคุณเพชรเองแล้วก็กลุ่มเพื่อนๆ
กลุ่มผู้ถือหุ้น
ผู้ถือหุ้นทั้งหมด
เพื่อนๆ ครับผม
การเริ่มต้นตั้งแต่ตอนช่วงแรกเนี่ยต้องไปหาข้อมูลอะไรบ้างฮะ
ผมว่าสิ่งสำคัญสุดคือเรื่องของตลาดนะครับ
ครับ
แล้วก็คือมันน่าจะแบ่งเป็น2ส่วนในแง่ของฝั่งการตลาดว่าตลาดที่เมืองไทยเนี่ยใหญ่โตเพียงพอไหมผมลองเล่าคร่าวๆแล้วกันว่า
ครับ
เราสิ่งที่เราศึกษาในช่วงแรกเนี่ยคือต้องบอกก่อนเลยว่าออนเซ็นเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สิ่งลูกค้าหลักเลยก็คือจริงๆแล้วกลุ่มที่เรา target ก็คือกลุ่มคนญี่ปุ่นที่อยู่ในเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจแล้วก็คนที่มีครอบครัวอยู่ในเมืองไทยพักอาศัยอยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็สิ่งแรกก็คือเราศึกษาว่าปริมาณของคนญี่ปุ่นเหล่านี้มีประมาณเท่าไหร่ซึ่งจากตัวเลขที่เราเห็นก็คือลูกค้า
ครับ
นักท่องเที่ยวที่หมุนเวียนเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมันมีอยู่ประมาณล้านคนต่อปีนะครับโดยบวกลบนะครับแล้วก็คนที่อาศัยแล้วก็ทำงานอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมีอยู่ประมาณ
ครับ อืม
6-7 หมื่นคน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลองมาดูว่าไอ้ตัวเลขเหล่านี้ มันสามารถที่จะ เป็น convert มาเป็นลูกค้าเราได้ไหม
อื
นี่คือส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของคนไทยเองที่กระแสของคนไทยว่าได้รับการยอมรับเรื่องของสิ่งเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนเราก็ไปลองทำการ
ม ครับ
survey นะครับซึ่งก็อันนี้คือฝั่งแรกก่อนที่เราจะเริ่มลงทุน
ครับ ครับ
ส่วนอีกด้านหนึ่งที่เรามองก็คือเรื่องของงบประมาณการลงทุนซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องศึกษาเพราะอันนี้มันของใหม่มากไม่เคยมีใครทำเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะต้องใช้เงินสักเท่าไหร่
ครับ ครับ อืม
นะครับแต่ว่าพอได้ศึกษาสักพักเนี่ยก็พอจะออกมาเป็นตัวเลขคร่าวๆได้ว่าโอเคนะในแง่ของการทำระบบน้ำร้อนต่างๆเนี่ยการควบคุม ออนเซ็นเนี่ยมันจะต้องใช้เงินเยอะไหมพอเราไปดูมันก็ไม่ได้สูงมากอย่างที่เราคิดนะครับมันก็โอเคมันสูงแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้สูงมากขนาดที่ว่าเฮ้ยโอ้โหมันจะยากมากขนาดนั้นเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็โอเคพอเอาสองอย่างมาประกอบกันเนี่ยเราก็มองว่าโอเคมันมีโอกาส
ครับ อืม อืม ครับ ทีนี้ถามสุดท้ายแล้วเรื่องของแนวคิดที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจเนี่ย
ครับ ครับ
ตั้งไว้ยังไงแบบไหนบ้างครับ
แนวคิดที่จะทำให้ประสบความสำเร็จสำหรับเราเนี่ยสิ่งที่เรามองในระยะยาวเนี่ยนะครับก็คือการรักษามาตรฐานอันนี้เป็นหัวใจของผมเชื่อว่าเป็นหัวใจของธุรกิจนี้
ครับ ครับ
การรักษามาตรฐาน การให้บริการนะครับแล้วก็มาตรฐานความสะอาดสถานที่ต่างๆต้องดูแลให้อย่างดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ กลุ่มลูกค้าเนี่ยเราจะต้องพยายามให้ความรู้ กับลูกค้าให้มากนะครับอันนี้เมื่อไหร่ลูกค้ามีความรู้ได้รับการ
ครับ
educate มากๆเนี่ย อันนี้เป็นหัวใจผมเชื่อว่าเป็นหัวใจ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็มี plan นะครับที่จะ เพิ่มสาขาของเราออกไปคือเราอยากให้
ครับ
<coughs> การเข้าถึงของลูกค้าเนี่ยมันได้ง่ายขึ้นอาจจะไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือว่าเป็นต่างจังหวัดเองก็ตามเราก็มีการเล็งไว้เหมือนกันว่าอาจจะมีแผนในการขยายธุรกิจออกไป
อืม เล็งไว้แล้ว
ก็เล็งไว้แต่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการศึกษาข้อมูลนะครับว่าที่ไหนอย่างไรแล้วก็
ครับ
ขนาดจะเป็นยังไงอะไรต่างๆคือตอนนี้กำลังศึกษาโมเดลอยู่ว่าเอ๊ะเราจะขยายออกไปจะเป็นยังไง
ครับ
นะครับ
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณเพชรมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ